สวัสดีทักทายพี่น้องเฮาเมื่อสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็พามาเก็บไข่ไก่บ่ได้เก็บหลายมื้อแล้วค่ะ เก็บอยู่แต่ว่าเก็บออกจากตรงหันมาไว้ตรงนี้ นั่น เพิ่นสิไข่อีกแล้ว จ้ะ มื้อนี้ก็คือแบบ ตอนนี้ตีย้ายออกมาหมดสุโตแล้วนะคะก็ ไข่หลายแล้วจ้ะ ไข่เยอะแล้ว ไข่ตอนนี้ไข่เริ่ม เริ่มงามเริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่น นี่เนาะ ไปก็ เอาไปเช็ดน้ำมันไว้ก่อนเพิ่นว่าบ่ต้องล้าง ใส่น้ำมันมันสิอยู่ได้โดนเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลย ไปใส่น้ำมันแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ปุ๊บ ข้างในนี้ก็มีสามฟอง อิบชุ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 บ งามเนาะจ้ะน้อยไข่ โชคดีนะมีไก่มันกะส่วนนี้มันมีผักมีหยังกะเก็บผักเก็บหยังกะมาโยนให้เพิ่นนำจ้ะเนี่ยเพิ่นกำลังสิไข่ อีกตัวนี้ จีไปแย่งเพิ่นมาจ้ะนี่ค่ะมื้อนี้เราก็ได้หลายไข่เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเก็บผักกันต่อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจีสิเอาไปกินกับบ้านพี่เพิ่นค่ะ นัดกินข้าวด้วยกันอีกแล้วค่ะอัปเดตแปลงผักจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
โอเคค่ะ
กะ โซนนี้เราก็มี radish แล้วค่ะ นี่ radish radish ก็เริ่มอันนี้แล้วจ้ะ เริ่มลงหัวแล้ว radish เริ่มลงหัวแล้ว นี่จ้ะ ถ้าเกิดว่านั่นก็เก็บกินได้แล้วค่ะนี่มันใหญ่แล้ว radish แต่ว่าติสิเก็บเอาผักกาดขาวนะคะเพราะตรงนี้มัน มันอันนี้ค่ะ นี่ลกไปเลยจ้ะแล้วค่อยสิลงใหม่ ผักกาดขาววันนอนมันเริ่มมาแล้วจ้ะ จริงมันก็ต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้นะแต่ว่าตีเออเอาไปกินก่อนค่ะ เนี่ยเห็นบ่หนอนมันมากพี่น้อง ยานคนบ่ทันได้กินค่ะหนอนสิกินก่อน เก็บไปจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา วันนี้นัดกินข้าวกับพี่เพิ่นแต่ว่าสิไปกินในเมืองจ้ะ ก็เลยเดี๋ยวมาเก็บผักเข้าไปนำจ้ะ นี่ สะระแหน่ตีค่ะสะระแหน่ตอนมันมันสิอันนี้กลายพันธุ์แล้วพี่น้องเพราะว่ามันอันนี้ค่ะ มันเริ่มมีขนนะ ย้อนออกนะคะเนาะย้อนกินไปเรื่อยจ้ะแล้วก็ลงเพิ่มก็ย้อนไปเรื่อย อันนี้แรดเด็ดหัวยาวนี่ไม่ลงหัวเลย โอ้ยให้หมอนนอนนี่จ้ะ ตีมากกับจำกัดอันนี้เพิ่นจ้ะ เอาแรดเด็ดไปนำ แรดเด็ดไปด้วยแล้วลงใหม่ค่ะแรดเด็ด เห็นไหมนอนจะมากินก่อนคนละนี่นอนนี่ นี่ ปีนี้ว่าสิเก็บพันธุ์แรดิชเองจ้ะ สิปล่อยเพิ่นออกหมากเนาะ เดี๋ยวเอามาลงใหม่จ้ะ ตรงนี้หัวยาวนี่ไม่ออกหัวเลย พันธุ์หัวยาวนี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวไว้ก่อนจ้ะ เราก็จะเก็บคะน้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ย้อนคะน้าไปด้วย ตีบ่ได้เอานี้มาตัดค่ะ ดึงออกไปเลยจ้ะ เพราะว่า ให้มันอวบเนาะ ผักกาดผักหยังสิเอาไปนำ ย้อนไปกินย้อนไปกิน พี่แล้วว่าว่าต้องถอนดอกแล้วว่า เสียดายมันเพราะว่าตีอยากให้มันต้นอวบเนาะ เดี๋ยวไปเอาของเทิงอีกจ้ะ นี่จ้ะผักไอ้นี่ ตีจะถอนไปหมดเลยเพอตีจะลงผักใหม่เนาะ เดี๋ยวลงใหม่ครับเนาะ เพราะมันจะเริ่มออกดอกนะคะ เอาไว้แถวหนึ่งเอาไว้ถ้า กินแถวหนึ่งจ้ะ ขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยค่ะแถวนี้ก็มี แต่ผักกาดขาวอันนี้ตีจะไว้เอาพันธุ์มานำค่ะเพราะว่า มันสิเมิดอันนี้แล้ว มันผักกาดขาวผักอะไรนะเอ กวางตุ้งขาวนะจ๊ะ แล้วก็สิดึงขนาดซุ่มนี้ไปนำจ้ะ ต้นที่ว่ามันบ่ไข่อวบๆไปกินสดๆเนาะ เอาไว้เพิ่น ให้เพิ่นโตนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ พาไปดูแปลงผักอื่น นำจ้ะ เนี่ยผักแปลงเนี่ยก็สิประมาณนี้ นะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะปีนี่ค่ะ ถั่วถั่ว เพิ่นเริ่มออกดอกแล้วมั้งคะนี่มันดอกเพิ่นบ่ ถั่วลันเตาจ้ะ นี่ลันเตาไม่สองพันจ้ะพันเตาแปลว่าพันหวานกับพันที่เฮาแบบ ที่เฮาเอ่อ เฮ็ดกับข้าวนะคะ มันมีสองพันเนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีอันนี้ค่ะ ที่ตีซื้อมาปลูกไอ้มันเหมือนถั่วพูเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันแตกกิ่งก้างออกจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นถั่วแขก ปลูกถิ่มๆไว้จ้ะ แต่ว่าผักชีนี่มีทุกจุดค่ะ เพราะว่าตี กาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ บ่มเมล็ดพันธุ์แล้วก็บ่มีหม้องลงก็ไปลง ทุกจุดเลยจ้ะจ้ะผัก ปีนี้ก็ งามนะคะเนาะปีนี้งามอยู่เพราะว่าเราก็ใส่ปุ๋ยขี้กงขี้ไก่รองไว้ข้างล่างใต้พื้นเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นฟักทอง เอาลองปลูกไว้ข้างนอกเบิ่งว่าอากาศเป็นว่ามันร้อนเนาะก็เลยทดลองเบิ่งจ้ะ อันนี้ดอกไม้เพิ่นได้ลงกระถางเอ้ยเพิ่นได้ลงอันนี้อยู่จ้ะ ตัวนั้นก็เป็นถั่ว ต่างๆเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้องก็อัปเดตแปลงผักกันจักหน่อยนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักในบ้านในโรงเรือนด้วยค่ะ ชุบ นี่จ้ะ งามเด้ปีนี้ เราสำเร็จเราปลูกผักได้สำเร็จอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะระขี้นกก็ติดหลายลูกแล้วจ้ะหนึ่งสองสาม อันนี้บ่รู้ว่าจะติดบ่ผสมพันธุ์ซ่านี่จ้ะ เนาะ ค่ะ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเลื้อยแล้วเพิ่นเพิ่นงามนะคะเพิ่นได้เลื้อยเพิ่นได้ตายเนาะเมื่อก่อนตีเอาเพิ่นแบบ หัวทิ่มลงจั่งซี้ค่ะเพิ่นก็ ใบก็เริ่มแบบบ่ค่อยอันนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบจ้ะ ทั้งปุ๋ยออร์แกนิกเนาะ เริ่มเริ่มเริ่มงามเริ่มเขียวแล้วจ้ะ อืม ปุ๋ยออร์แกนิกอันนี้จ้ะ อันนี้ตีต้นอันนี้ไหมคะต้น มะละกอไหม นี่ที่จะมาปลูกเบิ่งเดี๋ยวรอให้เพิ่นใหญ่เนาะสิเอาไว้ปลูกในบ้านจ้ะ เนี่ยผักบุ้งผักบุ้ง ก็จะเก็บกินได้แล้วเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่เป็นปีที่ว่าโอ้ย
ปีนี้แบบนี้
ปลูกแมงลักได้แบบได้ใจแรงจ้ะ เพราะอยู่นี่มันร้อนเนาะแล้วเราก็เนี่ยค่ะก็ใส่ปุ๋ยไปคือกันเนาะ แล้วแตก ตีก็ ตอนนี้เพิ่นเริ่มแตกพุ่มเห็นบ่จ้ะ แต่รู้สึกว่าจะมีหนอนมากินแล้วบ่ เนี่ยค่ะหนอนหนอนมันบ่ อืมหนอนจ้ะ มาเร็วคัก หอมหอม เดี๋ยวจะก็เก็บเห็ดแกงเลยค่ะอันนี้เป็น อันนี้ปีแรกที่ตีปลูกแบบว่าน่าจะได้กินนะคะถั่วฝักยาวพี่น้องเนี่ยมันเริ่ม เริ่มแล้วเด้เนี่ยค่ะเริ่มจอแล้วนี่ อันนี้แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ของของฝรั่งนี่แหละจ้ะแต่มันเป็นมันเป็นพันธุ์แบบว่ายาวคือกันกับถั่วบ้านเฮาแต่ว่ามันจะหน่วยมันจะบ่ค่อยแบบอวบๆคือบ้านเฮาเนาะมันจะหน่วยแบบว่า เอ่อน้อยๆซอยๆเขียวๆนะแต่มันจะยาวเป็นถั่วยาวคือกัน แต่ว่าฝั่งทางนี้มันสงสัยโดนแดดจัดหรือเปล่าเนาะ ใบเป็นเหลืองๆจ้ะบ่เป็นหยังเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ที่สำคัญเลย อันนี้คือตูมโดนแถบุนี่ค่ะ ถั่วพูครั้งแรกที่ตีปลูกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพิ่นเป็นหมากหมากนี่ก็คงจะบ่กินนะคะ เพราะว่าตีจะเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวมันนะคะเนาะเพราะว่าตีบ่ได้กลับบ้านนะคะ ก็อันไหนที่เฮาอันนี้เฮาก็เก็บไว้เฮ็ดเฮ็ดอันนี้เพิ่นจ้ะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เพิ่นเนาะ ปีหน้าเฮาจะได้มีปลูกอีกเนาะจ้ะ นี่แล้วก็ แต่ว่าอัน กะเพราโตชาโตซาแห้งจ้ะ นี่ผักบุ้งก็เก็บกินได้แล้วโหระพาก็งามอยู่จ้ะโหระพาอันนี้โหระพาที่ตีเพาะเองรู้สึกว่างามกว่าที่ซื้อมาอีกจ้ะ อันนี้เพาะเองนะคะซื้อเมล็ดพันธุ์มาของฝรั่งนี่แหละ แต่เพิ่นก็เขียนว่าอันโหระพาไทยเนาะ เนี่ยจ้ะบ้านพักน้อยๆแต่ เต็มไปด้วยนี่แหละเห็นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยความภูมิใจของตีค่ะ อันนี้แฮ่งงามเนาะ กระถางเพิ่นใหญ่นะมันจ้ะเพิ่นแบบสวย ปีหน้ากะน่าจะลงประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าตีก็คิดว่าตีจะ ตัดนะคะรอให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยนะคะตัดแล้วก็ แช่แข็งไว้นะคะเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็นี่ค่ะ เป็นปีแรกที่ตีปลูก แล้วก็ต้นงามประมาณนี้ค่ะ ปีนี้บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออ่า บ่ได้ซื้ออ่าต้นต้นไอ้พันธุ์เนาะค่ะเพาะเองทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเพิ่นกำลังจะติดเพราะมันจะเป็นพวงเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สิมาผสมเกสรเอา กระถางนี่มี สามต้นแล้วก็ต้นที่สี่น่าจะเป็นของไทยเนี่ยค่ะตีเพิ่งเอามาลงเนาะ แล้วก็สีโอ้รากเพิ่นอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเอาดินมาเพิ่มอีก รากเพิ่นเลิศลอยแล้ว ทางผลก็มีจ้ะอันนี้ก็เป็นของฝรั่งคือกันเนาะ อืม นี่แหละจ้ะพี่น้องปีนี้ก็ภูมิใจเนาะที่เฮาแบบว่าเห็นผลผลิตของเฮานะคะ แล้วก็มีอันนั้นนำค่ะไอ้ ตำลึงนำค่ะแต่ว่าเพิ่นได้เอาเข้าเพิ่งจะแยกเพิ่นนะคะเนาะ เนี่ยตำลึงก็เริ่มงามเออนี่ค่ะกับฟักทองต้นหนึ่ง ที่ตี ก็เป็นนี่
ฟักทองเนาะ
หนึ่งผลงานคือกันค่ะอันนี้ฟักทองนะจ๊ะฟักทองที่ว่าพี่พรเรา เอามาฝากเนาะที่ก็กินแล้วก็มันมันมันดีนะคะก็เลยเก็บ เก็บเมล็ดมันไว้แล้วก็เอามาปลูกมาเพาะอย่างน้อยค่ะบ่ได้บ่มีหมากเราก็ต้องได้กินลูกเอ้ยกินยอดมันก็ยังดีเนาะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ความภูมิใจเล็กๆน้อยๆของตีจ้ะพี่น้อง เห็นผลงานแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ อืม ปีหน้าเราก็สิเริ่ม วางแผนใหม่ปีหน้าอาจจะซื้ออันในบ้านพักเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ อีกหลังหนึ่ง คิดว่า ว่าอันนี้มันบ่น่าจะพอค่ะเพราะว่ามันปีนี้ว่าจะไปซื้อหลังใหญ่แต่ว่ามันบ่มีค่ะหลังน้อยก็ดีคือกันมันก็เก็บ เก็บเอ่อง่ายนำจ้ะ ประหยัดพื้นที่นำเก็บง่ายนำ นะคะ เดี๋ยวไป ปีหน้าว่าสิซื้อแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ เอาหลังซ้ำกันนี่ล่ะ แต่แล้วติพาพี่น้องมาเบิ่งอันเนี้ย พี่น้องว่ามันมันแม่นอันผักเสี้ยนบ่จ้ะ นี่แหมมันคือต้นผักเสี้ยนเด้นี่ ผักเสี้ยนฝรั่งนะเมล็ดพันธุ์มันร่วงมาฮอดนี่บ่จ้ะ เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนพันใหญ่จ้ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาพี่น้อง เข้าบ้านนะจ้ะเพราะว่า อัปเดตแปลงผักประมาณนี้ อาดอันนี้ เดี๋ยวสิต้องขุดไปให้พี่เพิ่นมันลามค่ะ เนี่ยมันลามมาฮอดพี่เลย ไอ้ ที่เขาใส่พิซซ่านะจ๊ะ อันนี้ก็หัวไชเท้า แต่ว่ายังไม่ได้ลงหัวยามใดบุจ้ะ นี่ก็แปลงผักเพิ่งลงจ้ะ หอมดอกหอมอันนี้เอาไว้เท่าพันธุ์มันจ้ะดอกหอมเนี่ย ดอกไม้ป่าดอกหางกระรอก นะจ๊ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ติ๊กก็จะขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ